ADC เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งที่สำคัญมาก ๆ ค่ะในเกม League of Legends Wild Rift เพราะว่าถ้าเขาชนะเลนเนี่ย เขาก็สามารถแบกทั้งทีมให้ชนะได้เลย วันนี้ตุนจะมาบอกวิธีการเล่น ADC ตั้งแต่การยืนเลนนะคะ ไปจนถึง team fight ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันสามารถใช้ได้ทุกเกมเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น PVP หรือ rank เกม มาเริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะ การยืนเลน การยืนเลนเนี่ย สิ่งแรกที่ส่งผลกับการยืนเลนเลยว่าเราจะชนะหรือแพ้ก็คือการเลือกตัวแชมเปี้ยนค่ะ สมมุติเราเลือกตัวแชมเปี้ยนที่แพ้อีกฝ่ายมาเนี่ย มันก็จะส่งผลให้ช่วงแรก เราไม่สามารถที่จะบวกหรือ fight กับเขาได้อย่างเต็มที่ ยกเว้นจะมีป่าหรือเลนอื่นมา gank นะคะ ใน rank เกมเนี่ยเราสามารถเห็นได้ก่อนอยู่แล้วว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาเลือกตัวอะไรมา เราสามารถหยิบตัวที่จะ counter pick เขาได้ ตรงเนี้ยก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ส่งผลนะ ต่อมาค่ะ พอเข้าเกมมาแล้วยืนในเลนอ่าเลเวลให้นำเขา ถ้าเราเลเวลสองก่อน เราสามารถที่จะกดดันอีกฝ่ายได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าเรามี skill ที่มากกว่า แต่มันก็แค่ช่วงเวลาสั้นๆนะเนาะ เรื่องที่ สอง ค่ะ จุดยืนใน team fight หรือ position เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่โคตรสำคัญสำหรับ ADC เลย อาจจะเป็น number one เลยค่ะที่สำคัญมากๆ เพราะว่า position ที่ดีเนี่ยก็ส่งผลให้ team fight นั้นออกมาดีค่ะ การที่เราจะมีจุดยืนใน team fight ที่ดีได้เนี่ย มันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนอื่นในทีมด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแท้งเอ่ย support ของเราเอ่ยว่ายืนโซนให้เราดีไหม บางครั้งอะตำแหน่งอื่นอะเขาไม่สามารถที่จะแบบมาดูเราได้ตลอดเวลา เราต้องหาตำแหน่งของตัวเองให้เจอด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแบบพอ fight ปุ๊บก็ไปยืนมั่วๆ หาตัวเองไม่เจออย่างนั้นอะจะทำให้เราอะเสียชีวิตได้ เมื่อ position ดีค่ะ แน่นอน team fight ออกมาดี ดูอย่างที่จูนเล่นณตอนนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าจูนจะยืนอยู่ท้ายสุดเลย ตรงเนี้ย support หรือเลนอื่นๆ หรือตำแหน่งอื่นๆเนี่ยเขาไม่ได้มายืนกันจูนเลยนะ แต่จูนก็ต้องระวังตัวเองว่า เฮ้ย ถ้าเราเดินเข้าทางนู้นอะเราตายแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องมีสติค่ะ เรื่องที่ สาม ค่ะ แล้วถ้า position ใน team fight เรามันผิดจะทำยังไง ผิดในที่นี้หมายถึงว่ายืนผิดที่โดนล้วงหรืออื่นๆนะคะ อย่างเช่นในเกมนี้จูนโดน ulti เลโอนาซ้ำยังโดนดึงอีกด้วย ซึ่งการแก้เกมเวลาที่ position เราผิดหรือเรายืนในจุดที่ผิดนะคะ ก็คือการ kite ค่ะ การ kite ก็คือการที่แบบเรายึกยักทำตัวแบบว่า เอ๊ะ เดี๋ยววิ่ง เดี๋ยวยิง มันจะทำให้อีกฝ่ายจับตัวเราได้ยากมากขึ้นค่ะ ADC ทุกคนจำเป็นต้อง kite เป็นทุก team fight เนี่ยควรที่จะ kite เพื่อเป็นการหลบ skill ของอีกฝั่งนะคะ ในส่วนของการ kite เนี่ยสอนไม่ได้นะ ต้องลองไปฝึกเอาเอง ก็คือลองวิ่งแล้วหันกลับมายิง ลองวิ่งแล้วหันกลับมายิงฝึกกับ creep หรืออะไรอย่างนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ให้ชำนาญเนาะ ฝึกไปเรื่อยๆค่ะ พอเล่นเป็นเนี่ยมันก็จะทำได้เองโดยอัตโนมัติเลยนะ โดยที่ไม่ต้องแบบมานั่งนึกเลยว่าเราต้อง kite วันนี้ก็ขอจบเรื่องการเล่น ADC เบื้องต้นไว้เท่านี้ค่ะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยจะมาสอนไกด์อื่นอีกนะ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยจะได้ไม่พลาด บ๊ายบาย
ติดตามจูนในช่องทางอื่น ๆ ได้ที่ TikTok Jouleplayroom และดูจูน live stream เล่นเกมกันสด ๆ ได้ที่แอป Nimo TV search เลย SN June.